กำลังจะออกเรือไปตกปูจ้า ไปปล่อยกระชังปูไว้ หย่อนลงเลยลูก ดูดูดูมาแล้ว
โอ้
กี่ตัวเนี่ย สามตัว สวัสดีค่ะ คุณแม่ขานะคะ คุณแม่ขาชาแนลจ้า กำลังจะออกเรือจ้า กำลังจะออกเรือไปตกปูจ้ะ ไปปล่อยกระชังปูไว้เนาะ นะคะ ให้ดูบรรยากาศท่าเรือนะคะ ท่าเรือที่พวกเฮาเช่าจอดเรือจ้า กำลังจะออกเรือไปตกปูจ้า ไปปล่อยกระชังปูไว้ นี่ <laughs> แบตเตอรี่ก็จะเบิดพี่น้อง แบตมีอยู่ 2 ขีดนะคะ พาไปตกปูกัน ไปปล่อยกระชังปูไว้นะคะ เดี๋ยวถ่าเบิ่งจ้า นี่ก็จะเป็นกระชังปูนะคะ กระชังปูที่เราจะเอาไปหย่อนไว้จ้ะ ที่เราจะไปตกปูกันนั่นเองนะคะ บ่มีปลาจ้ะ เอาเหยื่อเป็นไก่สด บ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ ต้องถ่าเบิ่ง จะเอาไก่ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ เอาไก่ใส่หย่อนเข้าไปในกระชังปู ปกติเขาจะเอาปลา ปลาเน่า ปลาที่หมักมีกลิ่นจักหน่อยจ้ะ แต่ว่าบ้านเฮาปี บ่แม่นปี บ่ทันได้ตกปลา บ่ทันมีปลา ก็เลยนี่ ซื้อไก่มาแพ็คหนึ่งเพื่อไปตกปู <laughs> จะคุ้มค่าบ่ มีสองกระชังนะคะ ในกระชังนะคะ เราก็จะใส่นี่ ใส่หินเข้าไปเพื่อที่จะถ่วงกระชังเวลาเราหย่อนลงทะเลนะคะ ออกไปตกปูกัน ก็จะเฮ็ดแบบเดียวกันอีกกระชังหนึ่งอันนั้น ตอนนี้เราก็อยู่ในเรือนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนคะ จะไปไหนลูก เรือน้อยๆ ของเฮานะคะ จุได้ประมาณแปดคนค่ะ ตรงแม่นุชนั่งนี่ก็จะสองคน สองคน ข้างหลังอีกสี่ คนขับประมาณผู้ใหญ่เต็มที่หกคน ถ้าเด็กน้อยก็ประมาณแปดคนนะคะ
Krabbe og ikke bare på kjøpet.
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง <laughs> แบตกล้องก็จะเบิด เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระชังที่เฮาจะเอาไปตกปูจ้ะ ที่จะเอาไปหย่อนไว้ตกปู นะคะ แล้วก็จะมีทุ่นนะคะ มีทุ่น ทุ่นก็ต้องมีเบอร์โทร มีอิหยังนำ เพราะว่าว่าซั้นถ้าประมงเขามาตรวจ ผู้ใดบ่มีชื่อเขียนไว้ เขาจะยึดไปนะคะ นี่เลย นี่เลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งเราจะไปหย่อนไว้ แล้วเราก็จะมากู้อีกทีมื้ออื่น พรุ่งนี้นะ แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว <laughs> กำลังจะไปหาหม่องหย่อนกระชังปูจ้ะ มนุษย์นั่งอยู่ข้างหลังนะคะ ข้างหลังตรงนี้จะนั่งได้สี่คน เด็กน้อยอยู่ข้างหน้า ไปหาหม่องหย่อนกระชังปู กำลังจะหย่อนกระชังปูนะคะ โยนลงไปตรงนี้เลยจ้ะ นี่
Hold den her. Slipp den ut, du. Litt og litt. Ta slipp ut.
ปล่อยไปแล้วนะคะ กระชังปู เดี๋ยวจะหย่อนกระชังปูอีกอันหนึ่งค่ะ ออกมาอีกนิดนึง หย่อนไปตรงนู้นอันนึง เดี๋ยวอีกอันนึงมาหย่อนลง
Der, nå er så
ตกปูดัก
krabbeteine.
ปู
Ser dere det?
ดักปูจ้ะ อันนี้ก็จะมีทุ่นนำพร้อมจ้ะ ทุ่นแล้วก็เขียนเบอร์โทร เขียนอันนี้ บาง เทื่อแบบจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจ
Der står det.
จะต้องรู้ว่าเป็นของไผอิหยังประมาณนี้ ตกขายบ่ได้เด้อจ้ะ ต้องตกไปกินอิหยังประมาณนี้ ถ้าบ่ได้มีใบ
Det var der jeg ville sitte der som han her.
ประกอบการก็ ขายเป็นกิจจะลักษณะบ่ได้เนาะจ้ะ
Ser du det?
นี่เราจะเห็นทุ่นเหลืองๆ ทุ่นเหลืองๆนั่นคือที่เขามาหย่อนกรงดักปูไว้จ้ะ มาหย่อนกระชังดักปูไว้เนาะ ทุ่นเหลืองๆ อันนี้ก็จะเป็นของเฮานะคะ ก็มีทุ่นเหลืองๆตรงนี้คือกัน ปูมันจะชอบอยู่แถวๆแบบนี้ล่ะจ้ะ มันจะมากินพวกแพลงก์ตอน มากินพวกอิหยังที่เกาะอยู่ตามหินแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะหย่อนลงตรง
Pappa säger
Du har hit og ut i Alexandra.
หย่อนลงเลยลูก
La meg slippe, la han gå, bare la han gå.
ก็จะปล่อยเชือกลงไป ทุ่นเหลืองๆที่ปล่อยไว้นะคะ คือกระชังปูของเฮา อันที่สอ ง
Jeg vil ha bort det brattet der.
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศอีกเกาะหนึ่งค่ะ บรรยากาศอีกเกาะหนึ่ง
Snurre, snurre.
เกาะซูทรานะคะ ที่พวกเราขับมากันอีกนิดนึง บ้านเรือนเขาเจ้าก็จะอยู่ตามเกาะแบบนี้นะคะ เป็นเกาะเป็นแก่งแบบนี้ เกาะน้อยๆแบบนี้ก็มีเจ้าของเด้อพี่น้อง ก็จะมีบ้านพักตากอากาศอยู่นะคะ ฮัลโหล <laughs> นี่สะพานข้ามเกาะอยู่ตรงนู้นจ้ะ แต่ว่าพวกเรามาอีกทางหนึ่ง
Lenger bort.
มาตรงนี้ต้องขับได้แค่ เขาเอิ้นว่า 5 นอตบ่ ความเร็วเรือ เพราะว่าจะมีเรือจอดอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าขับเร็วมันจะเป็นคลื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะนะคะ เกาะก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศ มีท่าเรือ มีหม่องจอดเรือประมาณนี้ค่ะ นะคะ แต่ว่าบ้านเฮาบ่มีหม่องจอดเรือ บ้านเฮาเช่าที่จอดเรือนะคะ ก็จะเป็นเกาะ มาตรงนี้ต้องขับแบบช้าๆ จ้ะ แบตแม่นุชจะเบิดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะ ว่ามากู้กระชังปู จะมีปูบ่นะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะ เรือจ้ะ นู่นมันก็จะเป็นเกาะเป็นแก่งแบบนี้จ้ะ ลักษณะภูมิประเทศของเมือง Bergen Norway หรือว่าส่วนใหญ่ของนอร์เวย์นะคะ ว่าจะไปยามลอบปูที่ดักไว้เนาะจ้ะ กรงปูที่เราเอาลงไว้มื้อวาน แต่ว่าลมแฮงก็เลยบ่ได้ไปยามลอบ <laughs> ลมแรงนะคะ เพราะว่าพู้นเราลงไว้ทางพู้นจ้ะ ตรงนู้น ลมแฮงก็เลยบ่ไป ถ้าไป ถ้าเบิ่งมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นพู้นล่ะจ้ะ ลมแรงนะคะ เราก็เลยจะบ่ออกเรือ เพราะว่าเรือเราลำน้อยนะคะ
Bare gå inn, Samantha.
คลื่นลมแฮงจ้ะ นะ ตรงที่เราลงลอบดักปูไว้ คลื่นสูงเลยจ้ะ ตรงนู้น
Stiger.
ถ้าเบิ่งค่ำๆ แลงๆ หรือว่ามื้ออื่นเลยจ้ะ ที่นี่พู้น คลื่นแฮงอยู่ ถ้าคลื่นแฮงเราก็จะบ่ออกเรือนะคะ สวัสดีมื้อที่ 3 จ้า กำลังจะออกไปยามลอบดักปูจ้ะ เขาเอิ้นลอบเนาะ แม่นุชเอิ้นกรงดักปูพะนะ เพราะว่ามื้อแรกลงไว้ มื้อวานลมแฮงจ้ะ ก็เลยบ่ได้ออกไปยามเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิได้ปูจักโตเนาะ มันจะเป็นปูโตแดงๆ คนไทยเอิ้นปูขนมปังบ่ หรือเอิ้นอิหยัง แม่นุชก็บ่แน่ใจเนาะ ปูเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่าลุ้นกัน ออกเรือไปตรงนี้นิดนึงว่าลงไว้แล้วเราสิได้ปูบ่นะคะ ถ้าเบิ่งกัน Let's go จ้า เรือก็ขับไปแบบช้าๆ จ้ะ เรือใหญ่มา มีคลื่น บ่ทันได้ซื้อไอ้แนวเกี่ยวไอ้ทุ่นดักปูจ้ะ เอาคาดมาแทน <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าว่าสิเป็นจ้ะ
ให้เบิ่งจั่งใด
เฮือเขาเจ้ากับเฮือเฮา เฮือเขาเจ้าลำอย่างใหญ่พู้น <laughs> ไป อุ้ย อันนี้เรือไอ้บรรทุกคอนเทนเนอร์จ้ะ นะคะ พวกเฮาอยู่เมืองเบอร์เกนจ้ะ เรือนะคะ อันนี้ของเฮาบัดนี้ Nei, nei, ikke vår. Den vår.
Ja.
โอเค Ja. มาดึงขึ้นมาลูก อ่ะ เอาคาดมาให้มาม่า
Jeg tror kanskje
ลุ้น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  <laughs> จะมีปูบอนะคะ ดึงขึ้นมาเลย
Jeg kan hjelpe.
สองสาว
Så tungt er man.
ดึง โอเค ดึงกระชังปู ขึ้นมายัง
Snart.
โอเค
Oi!
Da du lille venn.
Ingenting.
Hæ?
อะไร
Jo!
Hvor mange? เอาขึ้นมาแล้ว
To stykker.
Too big.
Eller
Ja. Og en fisk! Vi har en fisk!
Oi!
โอ้ยสองตัว ได้ปูสองตัว ปลาด้วย มีปลามาด้วยนี่ <laughs> ได้ปูสองตัว ไก่ก็ยังมีอยู่
En fisk!
<laughs> ได้สองตัว
Ta ny bøtten!
Hør nå, vi skal nå går vi og tar opp andre, og så tar vi de ut sånn, og så setter vi de ut igjen på nytt.
Oi! Vi er heldige!
ได้สองตัวจ้ะได้สองตัว <laughs> โตใหญ่เลยโอ้
Nei, jeg fisker bare.
ไปอีกกระชังหนึ่งจ้ะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ทุ่นของเฮาลอยอยู่ตรงนี้จ้ะ ทุ่นกระชังปู เอ้ย ลอบปูนี่เฮาต้องเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรไว้นำนะคะ
Nei, eller jo.
อ่ะเดี๋ยวเอาเนี่ยอันนี้มาให้มามะครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก ครั้งแรกเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า กระชังที่เชือกสีชมพูนี่จะได้จักโต
Denne var tung.
Vil du holde mamma tale?
Ja, OK.
Jeg må se her, da.
Hei, Krabbe.
Nei, så veldig tung.
Krabbe.
Henger han fast?
Ja, det er veldig tung, jeg vet ikke.
Nei, det er ingen som kan ta. It's stokken!
Ja, look like that. Nei, it's okay no.
Jeg tror kanskje det er en stor krabbe.
No, okay no.
Og en stor fisk.
ใครเห็นกระชังปูนี่
Hva tror du? En stor fisk eller en stor krabbe?
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ
Begge, tror du? Ok.
Ser du den?
Jeg snakker til krabbene.
I not see it yet.
Og fisk? Tror du det er fisk eller krabbe?
Er det tungt, mamma?
Ja, veldig tung. โอ้ย <laughs> ดูดูดูมาแล้ว
Å, det
กี่ตัวเนี่ย สามตัว
Er det mange?
Tre. But why the very tung?
Å nei, nei.
Sten og to jeg. สามตัวค่ะเนี่ย
Tre til. Ja, men få nå det inn.
Åh!
Sånn.
สามตัว
Tre til.
Åh!
Oi.
Var det vennene dine?
อ่ะ stop ได้แล้วลูก
Alice, stopp mamma.
กระชังที่สองรอบที่สองได้สามตัวนะคะก็จะไปจับมันนะ
Jo, pappa.
ปูนะคะ ปูสามตัวเลยจ้ะพี่น้องเบิงเบิงเบิง สามโตใหญ่
Hvorfor går ikke? Og jeg har tatt den nå.
Vi vil ikke drepe dere.
นกนางนวลนะคะ เขาคิดว่าพวกเขาตกปลาเขามาถ่ากินแบบหัวปลาขี้ ปลาจ้ะ
Jeg har lyst til å se på krabben.
อ๋อ เรือใบก็มี
Oi.
Kan du hjelpe litt her, alle sammen?
นี่สามตัวเอามือ
Åh, åh, oi.
โอ้ย
Oi.
นี่
Oi, den
กล้ามหายไปอันหนึ่ง
Jeg har krabbe.
โอ้อีกตัวหนึ่ง
Oi.
Nå har han sittet seg fast, han her. Nå biter han seg fast her.
โอ้โหปูยักษ์ปูยักษ์
Ser du på den? Er du redd eller store krig?
โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่เลยจ้ะ
Si.
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
Oi, den var stor! Oi! Nei! Nei, ikke spis han!
Nei, de spiser, de fighter litt, det er helt normalt.
Og nå fighter de! Du fin der, krabbe.
Ok, nei. Krabben går bort til fisken og kanskje ta den.
เบิ่งจ้ะนี่โตใหญ่ขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือมนุษย์อีกโอ้ครั้งแรกนะคะกระชังนี่ได้สามกระชังหนึ่งได้สอง
Ikke fighter!
เหยื่อในกระชังเหยื่อในกรงยังมีอยู่นะคะเขาเอิ้นลอบเนาะเหยื่อในลอบยังมีอยู่จ้ะในกระชังนะคะเดี๋ยวเขาจะ
Dere må være snille.
La den bare være.
กระชังบ่ลอบแหละเอิ้นไปเถอะ <laughs> แต่ถามยายยายบอกว่าแบบนี้บ้านเฮาเอิ้นลอบพะนะบ้านเฮาก็บ่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะ เดี๋ยว
Det ser jeg.
ย่อนลงอีกนก
จ้ะ
Nei, se på krabben, pappa.
นางนวล คิดว่าเฮาทิ้งหัวปลาขี้ปลา นี่อีกกระชังหนึ่งอีกกระชังหนึ่งนะคะปลาเขาจะปล่อยเข้าไป
Oi!
รอบที่สองนะ คะ
Ikke fight.
ต้องเอิ้นว่าลอบเนาะกระชังมันสำหรับเลี้ยงปลามนุษย์ก็เว้าผิดมนุษย์เอิ้นกรงปูอ่ะหลบสิ
OK? Vær snill.
Pass deg, Ramon.
สมันตาห ลบ
Fighter du ikke?
โอ้โหตัวใหญ่เลยอันนี้
Tak med begge to.
โอ้ยกล้ามมันคือขนีบมือนี่คือแบบมือขาดได้เลยนะคะโอ้โห
Oi! Au. Au, det gjør vondt.
ตัวที่สี่นะคะตัวที่สี่
Oi!
ตัวที่ห้าบัดนี้โอ้ย ตายตัวใหญ่เลย
Vi har en.
Samantha, vi har òg to sjøstjerner.
Å, to skudd.
Sjøstjerner.
มีปลาดาวด้วยพะนะมันหนีบกล้ามมันแข็งขนาดเลยจ้ะพี่น้อง
Er det piggete? Oi!
Og han her var sterk.
ปูเขาก็จะตกกันช่วงนี้แหละน่าจะปลายมิถุนากรกฎา
Men noen av de minste er veldig sterke, eller de største.
ถึงสิงหานะคะเนื้อปูจะกำลังเนื้อแน่นอีกตัวหนึ่ง
Og der.
Du må slippe sjøstjernene.
หนีบกรงแน่นโอ้โหอีกตัวหนึ่งเกาะแน่นเลยค่ะ เรือนะคะ อันนั้นอาจจะเป็นเรือ บรรทุกปูนไปก่อสร้างอหย่างจักอย่างนี่แหละจ้ะ นี่เขาก็ต้องหลบให้เขาก่อน อันนี้เอาออกยากหลาย ได้แล้ว
Ja. Oi!
<laughs> นี่
Den
โอ้ ได้ปูหาโตใหญ่เลยจ้ะ
Mamma, jeg vil passe på krabben her.
นี่
Der, da. Kan du ta det, kan du ta det ut av
Ja.
มาแล้วโตที่ห้านะคะ
Ja, ja, ja. Ja. Oi! Klarte du det?
ห้าตัวยักษ์เลยนะ คนไทยเอิ่นปูขนมปังเนาะ มันคือปูเนื้อนั่นแหละจ้ะ หาโตแบบโหใหญ่กว่ามือมนุษย์เลยน่ะ ปูยักษ์นะคะ ปูยักษ์
Ok, krabbe.
โอ้ยโอ้ยนก
Der tok fisken.
Ok.
นกมันคิดว่าเฮาแบบตกปลา
Åh!
เพราะว่าคนที่เขาคั่วปลาเขาจะโยนนะคะ นี่
Disse var ikke
Ja.
อาหารในกรงยังอยู่ อาหารในลอบยังอยู่ เขาก็จะลงลอบอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ เออเกย
Du ser nå det, vel? <laughs>
Skal vi?
เอาลงอีกอันหนึ่งจ้ะ
Ja, det
Mamma, kan du
เอ๊ะ เอ๊ะเอาลงเลยลูกเดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อน ถ้าพอส่งสัญญาณว่า
Vente litt ennå.
รอก่อน จะลงลอบปูอีกรอบนึงนะคะ บ้านอยู่ใกล้ทะเลก็ต้องหาปูหาปลานะคะ <laughs> ครั้งแรกครั้งแรกว่ามีเรือแล้วก็ต้องใช้ชีวิตกับเรือจ้ะพี่น้อง นู่นก็จะมีเข้าเจ้าก็จะมาตกปลาอหย่างแถวนี้จ้ะ บ้านแม่นุชอยู่ทางนู้น ย้อนลงนะคะ เอาจับเชือกนะคะ
อันที่สองนะ
ปล่อยไว้ตรงนี้ น้ำตรงนี้เลิก5 เมตรจ้ะ เขาจะมี navigator ตรงนั้นสามารถเบิ่งได้ เดี๋ยวค่อยมายามจ้ะ ฮะ สนุกไหม
Nå må vi hjem og koke krabbe nå.
กลับบ้านไปต้มปูวันนี้ <laughs> ฮัลโหล
Hallo?
ระวังมันหนีบมือนะ ฮะ หาโตใหญ่จ้ะ จบภารกิจยามลอบปูนะคะ อันได้กี่ตัว ฮะ <laughs> ประมาณนี้นะคะสำหรับภารกิจมื้อนี้จ้า จังไหนมนุษย์ก็ฝากไว้นะคะสำหรับทั้งเพจคุณแม่ขาและก็ทั้งช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะก็ถ้าติดตามกันว่าจะมีอีหยังให้เบิ่งกันอีกเนาะจ้าพี่น้อง ค่ะ สำหรับภารกิจกู้ลอบปูนะคะก็ใช้เวลา 3 มื้อเนาะตั้งแต่มื้อแรกที่ไปลงไว้แล้วก็มื้อวานลมแรงจ้ะแล้วก็มื้อที่ 3 นะคะพวกเราก็ ไปกู้ลอบปูมานะคะ ได้ปู5โต มนุษย์ฝากไว้นะคะสำหรับทางช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะแล้วก็เพจคุณแม่ขาเนาะติดตามชีวิตของพวกเฮาได้ ทางหลาย ๆ ช่องทาง search คำว่าคุณแม่ขานะคะเพื่อนๆก็สิเห็นหน้ามนุษย์เป็นแว่นเป็นแว่น <laughs> หน้าเป็นแป้นแบบนี้แหละนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ไปละค่ะ บาย